สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมสดๆใหม่ๆ ส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมวันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับผมกันยายนปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกาครับผมนะครับนี่ครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อขาหน้าครับผมกิโลกรัมละ150 บาท วิธีประกอบอาหารก็คือผัดแกงทอดแดดเดียวครับผมนะครับ เนื้อขาหน้านะครับ150 บาท ริ้วโครง140 บาท เนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับชุดละ180 บาทนะครับผมเนื้อเสือร้องไห้ครับผมกิโลกรัมละ180 บาท เนื้อลาบเนื้อก้อนนี้ครับผม180 บาท วิธี ประกอบอาหารก็คือผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยซอยจุนะครับผมลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ดูคนครับผมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดวันครอบครัวนะครับผมช่องประสงค์ นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมที่ตลาดไท ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทจำหน่ายเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับ อันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับผมผ้าขนหนูกระแทนาล้างเรียบร้อยครับผม ข้างในลวกแล้วนะครับ กิโลกรัมละ60 บาทนะครับผมนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับผมนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท นี่เนื้อเสือร้องไห้นะครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพาย เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ จุดราบสวยๆนะครับผม180 บาท เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับสายเนื้อต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นน่องลายนะครับผมน่องลายสวยๆนะครับผมนะครับข้างในต้มแล้วลวกแล้ว เศษเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับ กิโลกรัมละ120 บาท วิธีประกอบอาหารก็คือแกงต้มตุ๋นนะครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมเนื้อเสือร้องไห้ เนื้อริบอายเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆนะครับเศษเนื้อสวยๆแบบนี้กิโลกรัมละ120 บาทนะครับผมครับ นี่เป็นคันแทนานะครับผมคันแทนาผ้าขนหนูนะครับผมเครื่องในต้มแล้วลวกแล้ว กิโลกรัมละ60 บาทนะครับผมนะครับนี่ครับผม น่องลายครับผมนะครับเนื้อลาบเนื้อก้อน เนื้อเสือร้องไห้ครับผมครับมันหนาเตอะน้องแอดชอบมากนะครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้ วิธีประกอบอาหารก็คือย่างนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับดูคนครับผมนะครับ คนเยอะมากนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดวันครอบครัวนะครับผมนะครับ ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับผม หรือจะเป็นน้องๆแรงงานนะครับผมชาวเพื่อนบ้านนะครับผม น้องๆชาวเมียนมานะครับผม ก็เป็นวันหยุดของเขานะครับก็จะมาซื้อ เนื้อนะครับผมซื้อเนื้อซื้อกับข้าวนะครับไปตุนไว้ประกอบอาหารนะครับผมว่าทำงานทุกวันครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อขาหน้าครับผมกิโลกรัมละ150 บาท ชุดลาบสวยๆ180 บาทครับผมนะครับ มาทางด้านนี้ครับผมนะครับ ตับกลางกิโลกรัมละ50 บาทนะครับผมนี่เป็นริ้วโครงครับผมนะครับ นี่เนื้อเสือร้องไห้เศษเนื้อสวยๆนะครับผมนะครับ เลือดเพียนี่แถมฟรีครับผมนะครับเลือดเพียแถมฟรี ดีครับผมนะครับดีแท้ๆดีจริงๆดีที่สุด ดีมากมายครับผมนะครับดีเยอะมาก มีแต่ดีนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ35 บาท73 บาท เนื้อหั่นเส้นแดดเดียวกิโลกรัมละ190 บาทครับผมนะครับ เนื้อหั่นชิ้นครับผมเบอร์สวยนะครับผมนะครับเกรด A 170 บาท เนื้อบดดีครับผมกิโลกรัมละ170 บาท ผัดกะเพราได้แกงได้นะครับผมนะครับ เนื้อบดเกรดรองนะครับผม150 บาท ทางด้านนี้เป็นลิ้นครับผมนะครับลิ้นอร่อยที่สุดคือลิ้นครับผมนะครับ สวยสดงดงามกิโลกรัมละ200 บาทครับลิ้นนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องในสดๆนะครับผมสดๆใหม่ๆแบบนี้ กิโลกรัมละ50 บาทนะครับผมนะครับมีผ้าขนหนู ตับปอดหัวใจนะครับไส้พุง หลอดลมนะครับไส้อ่อนไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่มีครบมีผ้าขนหนูครับผมนะครับ ผ้าขนหนูกระแทนานะครับผมเล้งนะครับผมนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับน้องวัวครับผมนะครับ signature เลยครับผมนะครับ หนังวัวนะครับผมนะครับ นี่เครื่องในต้มแล้วลวกแล้วกิโลกรัมละ60 บาท มีครบนะครับผมนะครับ ตับปอดหัวใจนะครับผมไข่ดันนะครับผมไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่ ข้าวขนูกระแทนา30 ขีดกับใบนางมีครบ ดีแท้ๆครับผมดีจริงๆ ดีที่สุดดีมากมาย35 บาท สมองวัวครับผม32 บาทนะครับผมนี่ครับผม หางวัวสวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทนี้ครับผมนะครับ นมต้มครับผมกิโลกรัมละ50 บาท เศษเนื้อสวยๆกิโลกรัมละ120 บาทนี่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อสะโพกลูกมะพร้าวนะครับผมสะโพกลูกมะพร้าวเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพาย เนื้อโดกดาวกระจายนะครับผมนะครับ ชุดลาบครับผมนะครับนี่ครับผมคันแทนาดอกจอกดอกแหนคันแทนา ผักขี้ริ้ว30 กีบต่อใบนางตับหวานสวยๆ ชุดลาบสวยๆนี่หางวัวครับผมนะครับ วิธีการหั่นนะครับผมก็จะหั่นตรงข้อพอดีนะครับผม ซุปหางวัวครับผมนะครับ signature เลย อันนี้เป็นริ้วโครงนะครับผมนะครับ เลือดเพียนี่แถมฟรีนะครับผมนะครับผมครับเลือดเพียแถมฟรีครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับสายเนื้อต้องนี่เลยนะครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท สายลาบก้อยซอยจุ๊ลาบขมต้มแซ่บครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำ คอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ